สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เช้านี้เจอกันอยู่ป่ายาง เก็บบรรยากาศป่ายางมื้อนี้ บ่ได้พามาเบิ่งดนละอ้าวคุณตาเพิ่นหยอดน้ำแล้วล่ะ คุณตาหยอดน้ำกรดแล้วล่ะ คุณตาหยอดน้ำกรดเสร็จแล้ว ยางก็เป็นราคาเป็นราคาเนาะ คุณตาหยอดน้ำกรดแล้วล่ะ ยางก็พอได้อยู่เด้อยาง ยางเจ้าของ กรีดเอามือละเล็กมือละน้อยคุณตาเพิ่นก็ กรีดเอายามมื้อแลงเพิ่นก็กรีดเอายามมื้อเช้าเพิ่นก็หยอด นี่แล้วล่ะ คุณตาหยอดแล้วล่ะ เดือนหนึ่งขายสองเทื่อบ่ เพราะว่ามันบงขายมันไกลเนาะ เพราะว่าแถวนี้เขาบ่ค่อยปลูกยาง บงรับซื้อเขาก็เลยไกลพูนเขาตั้งอยู่แถวทางอันอำเภอหยังบุอันบงที่เขาปลูกหลายๆหั้นนะมนิสาอยู่อำเภอเมืองมันบ่มีบงรับซื้อ หรือว่ามีหรือเปล่ามีก็บอกมนิสาหน่อยเด้อสิบอกอัน คุณตาไปขาย ผู้ใดอยู่อำเภอเมืองสกลอำเภอเมืองพี่น้องจ๋า อยู่แถวดงหมากไฟนี่บงใดซื้อยางบอกหน่อยเด้อ เพราะว่าคุณตาไปขายอยู่สิใดบุอยู่พันหน้าบ่หรืออยู่สิใดบุทางไปพังโคนพุ ทางไปอัน พังโคนทางไปอุดรคุณตาไปขาย ยางมันก็ออกอยู่โอ้อากาศมื้อนี้ดีขนาดลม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 คำเขาว่าพายุเนาะ เขาว่าพายุเข้าวันที่เก้าฮอดสิบเอ็ด มันสิฮอดอันมันสิฮอดเฮาบ่แค่นั้นล่ะ อืมยาง ยางออกดีอยู่ มันหาสิฮอดเฮาบ่ พายุเข้ามันหาอากาศเย็นแล้วได้นี่อากาศเย็นหาจักอันมันตกทางใด ทางอื่นมันตกอยู่บ่เนาะ มันตกทางใดบุ หกเจ็ดร้อยต้นยาง คุณตาเพิ่นกรีดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นก็หยอดเพราะว่าคุณตาเพิ่นนอนอยู่ทุ่งนา ออกดีอยู่ยางก็ พู้นน้องชายเพิ่นกรีดทางใต้พู้น เพิ่นแบ่งครึ่งกับคุณตา น้องชายเพิ่นเอาส่วนทางใต้พู้นทางเฮือนพู้น คุณตาละเอาทางเทิง คุณตาละเอาทางเทิงไกลบงคุณตานอนนี่ ข้างคอกควายนี่คุณตาเอาทางนี้ ยางเป็นราคาอยู่ยาง พอได้อยู่ของเจ้าของก็กรีดบ่งามดอก ติส้มเบิ่งพู้น กินแก่นอยู่ เพราะว่าเราปลูกบ่ค่อย เราอั่นกรีดบ่ค่อยเก่งเนาะ กรีดได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วทางเราค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีสวนยางเลยได้แถวบ้านมนิสา มีของคุณตานี่ละมั้งแถวนี้ มีของคุณตานี่แหละค่ะ ปลูกมาหลายปีละ ปลูกมาหลายปีแล้ว น้ำยางก็ออกอยู่ โอ๊ย สิย่างลงไปหาน้องชาย ย่างลงไปอยู่บ่ คุณตาปลูกหลายปีละ เปิดก็เปิดได้สุดต้นแล้วละมั้ง บ่ได้อันมนิสาก็บ่ได้มาย่าง บ่ได้มาย่าง เพราะว่าบ่ได้กรีดนำคุณตา บ่ได้กรีดนำน้องชาย ก็เลยบ่ค่อยได้ลงมาดอก ขี่รถผ่านซื่อๆ มนิสาก็เฮ็ดสวนกับคุณยาย ซอยคุณยายเก็บผัก ซอยคุณยายเก็บของไปตลาด เตรียมของไปตลาด ให้น้ำ น้องชายกับคุณตาเพิ่นก็กรีดยาง คุณตาก็ตัดหญ้าในสวน แบ่งกัน แบ่งกันเพราะว่างานมันหลาย บางเทื่อก็เลี้ยงควายเนาะ น้องบ่ว่างก็มาเลี้ยงควาย อ๋อ พี่สังอันนี้มันคือคาจุลูอยู่นี่ อ๋อ มีหยัง มันแห้ง มันแห้ง มันกรอบบ่ ยางมันกรอบ คาจุลูอยู่อันนี้ คาจุลูอยู่อัน มีด อัน อยู่ลิ้นมัน ลิ้นยาง อันนี้ก้อนสิกรีดเนาะ ก้อนสิกรีดเขาก็แกะอยู่ได้นี่ ก้อนสิกรีดก็แกะที่เขาเอาไปขายนะ ที่เขาเอาไปขายก่อไฟเนาะ โอ้แกะบ่ได้ อันนี้บ่มีอันเล็บ นี่ แกะออก แกะออก บางคนเขาก็อันแยกออก บางคนเขาก็ทิ่มใส่กะลายางเลย โอ้ย มันล่ม มันโลแห้งเร็ว ติดแต่บ่กรีดแล้วมันแห้ง มันยังบ่ได้ลงฮอด โอ้ย ห่านเฮ็ดอันนี้เขาหลุดละ เฮ็ดลิ้นยางเขาหลุดละ บ่มีมือเอาใส่ให้ดอก ให้คุณตาใส่เองโลด โอ้ย มื้อนี้คืออากาศดีแท้เด้ ลมพัดเย็นดี สิได้อั่นเก็บของสบายสบายบ่ได้มี โอ้ย สิเป็นฮอดบ่า สิเป็นฮอดป่วง สิเป็นฮอดบ่ ฮ้อนพี่ซังกันพิลึกพิลือแท้อาทิตย์เมื่อกี้นี่เนาะ อาทิตย์เมื่อกี้นี่ฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ไคอยู่คำเขาว่าพายุเข้า พายุเข้าหัน พายุเข้าพัดนี่ไงบ้านสวน บ้านสวนจะเสร็จแล้วเหลือแอมปูพื้นแล้วล่ะ เหลือแอม เหลือแอม เหลือแอมอย่างเดียวปูพื้นเรียบร้อยแอมก็นอนได้ละ แอมก็นอนได้แล้วนี่บ้านสวน บ้านสวนยาง บ้านสวนยางเสร็จเรียบร้อย ปูพื้นได้ละ ปูพื้นแล้วล่ะ อึบ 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 มันคงอยู่บ่นี่ มันคงอยู่บ่นี่คุณตาเพิ่นมานอนสามคืนวักขึ้นเฮือนใหม่ คุณตามานอนสามคืน นี่ นอนแบบนี้ก็ได้เนาะแอมทางคน <laughs> ให้มันลมพัด แอมข้างหนึ่งแล้วก็นอนข้างหนึ่งนี่ประตูก็ซื้อมาแล้วหน้าต่าง แอมข้างแอม แอมเฉพาะห้องนอนอันนี้เปิดโลงเหรอบ่อันนี้สิเปิดโลงบ่ แอมเฉพาะห้องนอนเหรอ แอมห้องเดียวกระเถิบอัน
แอบเพิ่นสิขึ้นทางไหน
บ่ยานว่าแอมให้มันแอมทางขึ้นหรือทางนี่เฮ็ดประตู
เข้าเนาะ
บ่ซันก็หาอันนั้นมาตีเอา ไม้ไผ่ฮะ ตี
แอวกัน
เออเฮ็ดไม้ไผ่เครื่องนึงก็พอ
เรียกแอว
อันนี้ก็แค่เฮ็ดกันมาขึ้นบงนี่ เอาไม้ไผ่ฮะมาตี ไม้สังไผ่ อึบโอ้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 ลงลงลงก่อนลงขันไดก่อนโอ้ย เสร็จจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแอมกำลังหาเงินแอมแล้วก็นอนได้เลย แอมห้องหนึ่งห้องทางนานี่กระเทิบข้างหน้านี่บ่ได้แอม กระเทิบทางหน้าไม่ได้แอม คำบ่พากันมาเฮ็ดห้องครัว
โอ้ เอาพวก มา
นี่ มื้อนี้อากาศดีได้มื้อนี้ อืม น้ำยาง น้ำยางก็ไหลอยู่มันยังบ่แดด ตอนนี้บ่แม่นสิเก้าโมงแล้วบ่นี่ สิบเก้าโมงแล้ว โอ้
ได้สาม
อากาศร่มรื่นอากาศเย็นดีลมพัดแห้งแห้ง ย่างขึ้นเมื่อทางยาย ไปหาเก็บผักให้คุณยายมันบ่แดด มันบ่แดดฟ้าวไปเฮ็ดเวียก มันบ่แดดฟ้าวไปเฮ็ดเวียก นี่นี่เด้ในทาง ทางเมื่อหน้ากับทางเมื่อบ้านอันนี้ทางไปทางนาพู้นทางเมื่อสิไปเถียง ที่ทางเมื่อบ้านที่ อันนี้ทางเมื่อบ้านอ้อมเมื่อบ้าน อันนี้ก็จะเป็นสวนยาง พูนสวนยางขึ้นไปหอดพูนข้างคอกควายพูน เก็บบรรยากาศสวนยาง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆพี่น้องจ้า เบิ่งคลิปเกี่ยวกับในสวนนี่ล่ะ เฮ็ดอันนี้บ่ออกบ่ มันหยังมันคือเป็นพงๆ เฮ็ดอยู่ค่าออกแท้ได้นี่ฝนตกนี่ ข้างหนทางนี่ ขี่รถไปจนล้อลากพุ่นแล้วเห็นเฮ็ด เบรกจนล้อลาก คลิปนี้สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า